พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ รอบเรือแล้วก็การจองเรือนะคะ ทางออนไลน์จองยังไง สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บซีทรานเฟอร์รี่ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกรอบเรือของเรานะคะ ตามด้วยใส่รายละเอียดและชำระตังค์นะคะ จะมีค่าธรรมเนียมอยู่เด้อ หลังจากชำระตังค์นะคะ รายละเอียดจะส่งไปที่อีเมลจ้ะ และเราสามารถเข้ามารับตั๋วเรือที่ท่าเรือได้เลยจ้า มาก่อนเวลาที่เราจอง 30 นาทีนะคะ หลังจากที่ได้ตั๋วเรือแล้วจ้ะ เราก็ไปจอดรอลงเรือนะคะ ทุกคนค่ะ คนที่ไม่ได้จองก็จะต่อแถวยาวๆกันนะคะ เพื่อลงเรือนะจ๊ะแม่ ส่วนใครที่จองไว้แล้วนะคะ ก็รอลงตามเวลาแป๊บเดียวค่ะทุกคน ส่วนใครที่ไม่ได้นำรถลงเรือมาด้วยนะคะ อยากซื้อตั๋วนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่ตู้อัตโนมัตินะคะ หรือว่าประชาสัมพันธ์ได้เลยจ้ะแม่ และทางฝั่งของซีทรานดอนสักนะคะนัทชอบมากๆตรงที่ว่าใครจะซื้อตั๋วให้ลูกนะคะ หรือซื้อตั๋วให้ผู้โดยสารนั่งรถมากับเรานะคะ สามารถซื้อจากข้างหน้าได้เลยนะคะ ที่เรามารับตั๋วออนไลน์เมื่อกี้เลยจ้า และถ้าใครจะลงเรือผู้โดยสารจะลงเรือด้วยนะคะ สามารถแจ้งตรงนั้นได้เลยค่ะ ก็สามารถลงเรือกันได้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะแม่ และถ้าใครหิวระหว่างรอเรือนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถมานั่งรับประทานอาหารข้างในได้เลยค่ะ โต๊ะก็คือเยอะแยะมากมายค่ะ สถานที่ก็คือกว้างขวางมากๆ และถ้าแม่ๆบ้านไหนหรือครอบครัวไหนนะคะ พาเด็กๆมาด้วยนะคะ แม่สามารถไปเล่นสนามเด็กเล่นตรงหน้าห้องน้ำได้เลยจ้า และค่าเรือนะคะ พูดไปหลายคลิปแล้ว และคลิปนี้ขอย้ำอีกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ค่าผู้โดยสารอยู่ที่ 180 บาทนะคะ เด็กๆนะคะ อยู่ที่ 90 บาทค่ะ ครึ่งราคาเด้อ และรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เริ่มต้นที่ 230 บาทนะคะ รถรวมคนขับนะคะแม่ ส่วนรถยนต์นะคะ เริ่มต้นที่ 580 บาทนะคะ รถบวกคนขับจ้า รายละเอียดรอบเรือนะคะ มีตั้งแต่ตี 5 ค่ะ เที่ยวแรกนะคะ เที่ยวสุดท้ายคือ 1 ทุ่มค่ะ เรือมีทุกชั่วโมงจ้ะแม่จ๋า ใครที่จะข้ามมาสมุยนะคะ แนะนำให้จองตั๋วก่อน 1 วันนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อความสะดวกของทุกคนเด้อ